และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
ลองฟังแลเหรอ
ที่มันรักเป็นชื่อเธอแล้วรักข้างในที่มีมันล้นปลี
มันล้นปร
ลองฟังแลแต่น้องเอ๋ยเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วจงเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน
ว้ายอุ้ยร้องเพลงใต้เวอร์ แกก็เสียว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน
ในตอนนี้โลกทั้งใบของฉั
ว้าย
น มันมีแค่เธอนะรู้ไหม
แล้วสวยมากลูกเอ๋ย แล้วชุดใหม่น่ารักเนาะ
หนึ่งสอง ผู้บอตั้งแต่มือที่ไอ้นั้นยังเข้ามา
ว้าย
ไอ้หูบ่นอไอ้
ก็คือเป็นตัวแม่เพลงฮิตตอนเนี้ย
บานฟ้าเปิดกองต้องท
เพลงไหนฮิตก็คืออุ๋ยตัวเพลงบ้านแพงก็ต้องร้องหมด ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว
เอ็นดูผู้หญิงคนนี้มากเลยอะ
โชคดีที่ชีวิตน้องมีอ้ายเข้ามาประคอง
ไป
สิยกให้อ้ายหมดทั้งหัวใจของน้องดวงนี้
เลิศ
ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนสองน้องได้สำใด
น่ารักเนาะ เก่งด้วยน่ารักด้วย หลายครั้งที่เจอปัญหา
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีอายเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ
ฉันไม่เคยเห็นชุดนี้เลยชุดนี้น่ารักมา
ในคำ
ก
ว่า
ไป
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องดาว
สองเฮาใส่กันแน่เด้อ
กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากน้องไปใส่
<laughs> มาลายเยอะเกิน หน้าหวีก็คือแบบว่าเออมาลายเยอะจริง ให้สายแน่นเพิ่นจ้อง
ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำ
ลำแย
หักแพงกันตลอดไป
ง กันตลอดไป
ขอพลาบุญปั้นแต่งให้
บุญตกแต่งให้ กรู
เป็นคู่กันไป
กันไปตลอด
ตลอดชีวิต
ชี วิต